สวัสดีทุกคน
อะไรก็
วันนี้อยู่กับช่อง
ช่องจีอะ
ถูกแล้วนะ
ไม่คนละช่องกัน
ช่องอะไร
ไม่รู้
ช่องสายบิน
สไตล์วินเหรอ
อ่าทุกคนวันนี้อยู่กับช่องสายบินนะ
อ่ะทีมงาน เออเออ
เออดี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  วันนี้เราก็จะ
สไตล์วินขี้เกียจกิน
วันนี้เราจะวันนี้ผม คือตอนนี้
บะแล้วบะแล้ว
เรา ตอนนี้นะทุกคนเราจะ
เออ
เลเวลจะสี่สิบแล้วเราจะได้ให้ของเพื่อนกันนะทุกคน
ไม่ สองห้าอยู่
เราก็จะมา
มันดราม่าวะ
ดราม่าเรื่องคือดราม่าค่ะ
ไม่ได้ ไอ้เออเออ
เรามีตังค์
เราไม่มีตังค์
โอเคแล้วทุกคนแล้ววันนี้ ผมไม่ได้มี skin
มีลิขสิทธิ์แล้วก็ทีมงานนะ
ทำไม
ทีม
กับ one two three
ทรี อาร์ โอ
เอาเนี่ย ทำไมทุกคนรู้ป่ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ตลอดเลย
หุยมันน่าเกลียดไง
เรื่อง เดี๋ยวเราจะไปโหมดเนื้อเรื่องกัน วิ
ออกแอ
ส้มตำปลาร้าปลาร้า
บาราบะ
ส้มตำ
ส้มตำ
ปูปลาร้า
ปูปลาเร
ส้มตำไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ส้มตำกรุบกรับ
ไข่ กรุบกรับไหม
อร่อยยังวู้
แก้ว
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์โทรศัพท์
คือชิดโทรศัพท์
คือตอนนี้ช่องพวกเรากลัวลิขสิทธิ์กันมากเลย
เออกลัวแค่สิขนาดนั้นไม่ต้องทำดีกว่ามั้ง
เราเราเราพวกเราจะเป็นคนไม่ธรรมดาเพราะพวกเราชอบ กินมาม่า
โหยาก
เรา คือตัวที่เก่งที่สุดสำหรับเราก็คือไมกี้
แฟรงกี้ เอ้ยไม่
ไม
แฟรงกี้
ได้ถ่ายลงปะ
ไม่กล้า โอ้ย สนุกนะ
เฮ้ยตั้งชื่อช่องว่า
นะ
คือเอาง่ายๆ
ตึกตายกันเถอะ
ตึกตายกันเถอะ สนุก
สนุกนะอ่ะอ่ะอ่ะ
เสียงก็อ่อนไหว
ไอ้
ไม่ต้องเสียงอ่อนไหว มากระโดดตึกตายกันเถอะ
ว่า มากระโดดตึกตายกันเถอะสนุกนี่
My name is Nike มันไม่ดี
โอ้ยโอ้เออเออโอ้เออ
ทุกคน ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นแมปซัสกันให้ดูเพราะพวกเราซัสมากเกินไป
ซัสเกินไป
ทุกคนอยากให้เล่นแมปไหนอ่ะ
โอ้พวกคนชอบซัสเกิน เออ
ให้ไอ้นี่มาเลย
ไม่ไม่มันไม่มีคนคอมเมนต์อยู่แล้วอ่ะ
ไม่เว้ยถ้าพวกเราทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มี
เออก็ประมาณนั้นแหละแต่ว่าช่องนี้ จะนับเป็นช่องหลักดีปะ
หลักเลย
เออแต่มันมีไอ้นี่เกมเยอะดิเพราะว่าเขาก่อนผมไม่ได้มากับเพื่อนไง
อะไรเองอะไร
เออ ผมไม่ได้มากับเพื่อน
หนูไม่เฉย เองจะกินแรก
<laughs> rest
นี่คือ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
นี่คือตัวไอไอ
ไอไอ
ชนิดหนึ่ง
สัตว์ชนิดหนึ่ง กินคนเป็นหลัก
อะไรคือเมย์
เมดคือปะ อ๋อ
โอ้ยินดี้ ยินดี้ไปอยู่ไหนมา
เอ้ย ทีมงานทีมงานไอทีมงานอะ ทีมงานของ มันจะไม่เอ็น ก็จริงอะฮะ เอโอเอโอเอโอ
ไม่มันไม่ลิขสิทธิ์หรอก
ลิขสิทธิ์ดิ มันเป็นเพลงนะ ว่ามันเพลงไง
คือตอนเนี้ย
อาจจะได้ยินเสียงกระซิบแน่เลย
คือคือตอนเนี้ยไอ
ทีมงานน่ะ
ไอไอชุดเมดตัวเนี้ยมันจีเนียสมาก
เก่ง มันเก่งเกิน
มันจีเนียสเหมือน ช่วยด้วย
ช่วยดิ ทีมงานเอ็งเอ็งฉลาดปะเนี่ยทีมงาน
พวกมันกาก
เอา เออ
เฮ้ยมันมากันเต็มเลย
เอาเอาแล้วไง
ฉันอยากอยู่
ฉันอยากอยู่มาก
อุ้ยอุ้ยตัวนี้มันมาแล้ว ตัวบินพวกเราไม่ค่อยมีตัว
เออ มีแค่ตัวเดียวแล้วก็อะไรตัวบินน่ะไม่ค่อยสำคัญเพราะว่าแต่ละตัวมัน
สำคัญแล้ว
เออแต่แต่ด่านด่านแถวๆนี้สำคัญ นะอะไร
นี่แหละที่เบลไง
พีเบล เอาไปเออเออ ใช่ปะ
เออ
ร้องถูกปะ
อะไรนะ อินดี้มากัด
ไอทีมงานอ่ะใช่ใช่
วันเบอร์ห้า
แล้วโอ้ยสัว ปุกกะแปะ
ดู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  ร้องเพลงอะไรเนี่ย
แต่งเพลงเหรอ
เราร้องเพลงเนี้ย
เพลงอะไรวะเพลงลำวงเหรอ
เข้าใจ
อ๋อ
เพลงฟาดีฟาดีซาดีดา
โอเอโอเอ
กูลูกูลู
บลูบลู กะเล็กกะเล็ก กะลักกะลัก
จีเนียสมาก
ใช่มันจริงเนี่ยนี่คือคำหลักของตัวอ่อยอ่อย
กูลูกูโล ไอทีมงานเงียบๆพวกเราต้องไปซื้อไมค์แล้ว
ไอทีมงานเงียบๆเออใครก็ว่างั้น
หรือว่าหูฟัง เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
คุณใช้ไม้รุ่นเลยครับ
ไม่ติด
ปอไป
เฮ้ย
ไม่น่าจะติดลิขสิทธิ์หรอกมั้ง
เพราะว่าพวกเรา
เขาดังกันทั่วโลกอะ ตีเตาฟุกแฟกมากเลย
อ๋อ
โอ้ยโอ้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 แบล
อ่าอ่า ลิขสิทธิ์เลแมน
ลิขสิทธิ์เลแมนละ
ทุกคนรู้จักเลแมนไหม
เออไม่รู้จักกันหรอก
อ่าเอาไปเลย
เออเอาไป
รู้จักแปลว่าคุณไม่ใช่คน
เออ อ่านเลยนะ อย่าไปตบ ไอ้ยา ไอ้ทีมไอ้ทีมงาน
เอา
เอ้ยเสียง
ไอ้ เองก็ไปเอาโทรศัพท์เองดิมาถ่ายถ่ายหน้าพวกเรา
โทรศัพท์ว่าเหรอ น่าจะแตะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกล้อง
กล้องมัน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 จะอยู่ดีๆมันจะกดเกาะออกให้เอง เห็นไหมเขาบอกแล้ว เยก็ไม่ออกเฉย
มันดีอ่ะ อยากไปอยู่
อยากอยู่ อยากขี้ใจ
ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ช่องคิสกา
ลิข ลิขสิทธิ์ช่องช่องช่องตดเหม็น อะไรไอทีมงาน ไอทีมงาน
ไอทีมงาน
โอ
เดี๋ยวข้างห้น้าเราก็จะถ่ายจอให้ทุกคนดูนะ
เออ วะ
ก่อนไป
ดู แม่ กะลากะลา เออ เฮ้ยเราก็เราอยากไปจับงูอีกว่ะงูน่ารักมาก
ฉันอยากอยู่
ฉันอยากจับ
เล่นกันเล่นได้นานมากเลย อีตัวเหี้ยอะไรวะ
ไอทีมงานตัวอะไรวะ
ลิขสิทธิ์แมลงวัน
ลิขลิขสิทธิ์ใคร
นี่ทำ
ลิขสิทธิ์พ่อขุนรามคำแหง
เป็นคนอีสาน
อะ ไอเนี่ย มึงได้ยินปะ เอ้ยลิขสิทธิ์มาริโอ
อะไรก็ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
เอาก็มันจริง
แต่ที่ลิขสิทธิ์เลย
อืมว่ะ นานๆทีมันต้องติดลิขสิทธิ์ไม่เป็นนิสัยโอ้โห
มันไม่ได้ นี่มันไม่ได้ล้าง พวกเราก็เล่นออ
อืม เพื่อนเหรอจะทำไง บอสมาแล้วอ่ะ รีวายตีไม่เห็นแรงเลย ตายกันหมดสักที
อ๋อ ลอเซน
นารูโตะ
เฮ้ย เราได้ตัวสีแดง
ตัวแดงเหรอตัวสีดาวก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ลิขสิทธิ์คนเปิดห้อง
อืม
เฮ้ยทีมงาน
อืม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 
ทีมงานเสียงดังว่ะ
เบน
Yes No
โอเคทุกคนตัดสวัสดี
ดีท่านผู้ชมอะอะ
<laughs> โอเค ทุกคน
กราบขอคำ
<laughs> โอเคทุกคนก็จบกัน
ก็จบกันแล้วกับเอาเอาเอาหายไปไหนอะเอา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  อยู่หน้าหลัง หรือว่ามี summon นี่ต้อง summon นี่แหละดีแล้ว เฮ้ยมีคนมีบุ๊กด้วย
ในที่สุด
อยู่ไหน
เลเวลสี่สิบ
เออ นี่
ก็เองก็แค่เปิด summon
อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวเอง
ก็ เปิดเปิดเปิดแลกเปลี่ยนก่อน โอเคเปิด ก็ หมดจบไปแล้วนะครับกับคลิป
กับคลิป
พา สี่สิบ
ที่ไม่กินอะไร
อย่าลืม ท้ายแล้วก็อย่าลืมกด
ใครเลยอย่าลืมกดไลค์ เออไลค์กดไลค์กดแชร์ subscribe เอาเอาไข่มาแล้วอ่ะอ๋อโอเค
โอเคบ๊ายบาย
ขอ บ๊ายบาย